สวัสดีครับผมช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์เบอร์โทรติดต่อศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สอง ห้า ศูนย์นะครับผม พิกัดร้านบ้านวังโรงน้อยอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา ตำบลกิษณาอ่าวันนี้เรามาดูแมคโครจิ๋วครับผมตัวนี้เครื่องยนต์สองสูบครับผม เครื่องยนต์สองสูบสิบสองแรงครับ เค เอส ขีดห้าขีดครับผม ระบบดีครับแรงเลยครับ อ่านี่ยังไม่ได้เร่งเครื่องเท่าไหร่นะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาขุด ป่าละเมาะ ดูดูครับให้ไอ้ลูกชายขุดครับผมยังไม่คล่องเท่าไหร่ครับผม เดี๋ยวจะขุดเอาต้นกระถินออกครับ ตัวนี้เป็นรถนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นคูโบต้านะผม เค เอช ขีดห้าครับผม เครื่องยนต์สองสูบนิ่มๆครับ เขี่ยล้อนี่มาเนี่ย เออเขี่ยกันมาไม่ได้มีพื้นที่โคอ่า และ ดูต้นกระถินดูต้นจะเข้าพวกเนี่ย แรงครับปั๊มแรงครับดู สามารถดึงตัวเองได้เลยครับผม เออดึงคอมันเขา ดึงคอเนี่ย เออ หงายยกงานแล้ว โอ้เต็มมุงจีเลย ตัวนี้สวิงตัวได้ครับสไลด์บูมได้สวิงตัวได้ครับผม แท็กสวยสเตอร์สวยครับผม ดึงควักเข้ามา สนใจลองมาดูครับผมราคาหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทครับผม อันนี้ครับ เครื่องยนต์สองสูบ ขอโทษทีครับผมหนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับผมตัวนี้ครับ นี่ครับ ไอ้ละ ลองขุดให้เต็มใบมีดมันเลยดูขุดให้เต็มบุ่มเลย เต็มมุงกี่เลย ขุดแล้วถุงก็ขึ้นอ่ะ เออในนะไม่ธรรมดาครับแรงครับผม นี่ยังไม่ได้เร่งเครื่องเท่าไหร่ครับผม เอาถมกับเพื่อน สวิงด้วยสวิง ตัวนี้สามารถสวิงได้ครับสวิงสวิง อ่า ตัวนี้สีไม่สวยครับผมแต่รถใช้งานดีแล้วผม นี่ครับซีลปากกระบอกเปลี่ยนให้หมดทุกจุดแล้วครับ เครื่องดีครับไม่ไอไม่ดัน ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ แซด หกร้อยครับ สองสูบของคูโบต้า แจกสวยครับดูสเตอร์ครับผม อ่านี่ครับสเตอร์เต็ม เลื่อยเงียบๆเดินเงียบๆครับ อ่า เขี่ยปลาเนาะเขี่ยปลาออก ค่อยๆต่อไปแล้วสวิงมันไหวดิล่ะ ระบบไวมากครับผมระบบไวดีจัง ตัวนี้จักเป็นปั๊มอะไรก็บ่ได้ดูครับน่าจะเป็นปั๊มนิ้วครับ ไม่ถึงไม่รู้ครับ รู้ว่าใช้งานได้ครับผมเดี๋ยวมาดูเอาแล้วกันครับผม เก่าบางๆไง เอาเคี่ยป่าเก่าเก่าบางๆแค่ฟันมันลงอ่ะพูดกลับพูดกลับ อ่าตอนนี้ นี่ครับ ตกเล่นไปทั่วแล้วผมลองครับผมทดลองงานครับ ตัวนี้จะเป็นนิสสันครับผมตัวนี้เครื่องยนต์สี่สูบครับผม ตัวนี้นิสสัน เอส เอส อะไรวะ ยี่ห้ออะไรวะ เอ็น ขีดยี่สิบเอ็ดครับผม นี่ครับ ตัวนี้หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทครับผมตัวนี้ ก็ ไม่มีผุครับผมแต่สีไม่สวยครับอ๋อจะมีผุเล็กน้อยครับตามฝาข้างนี้ครับ นี่ครับแต่ระบบใช้งานได้หมดครับผม control ยาวครับผมแต่ก็ไม่ได้โยกมากนะครับผมการทำงานของมัน นิดเดียวเองครับ นี่ครับตัวนี้จะ control สั้นครับ ใช้งานง่ายครับไม่ต้องเยอะเยอะโยกเยอะครับผมไม่ใช่ control ชกมวยแน่นอนครับผมตัวนี้ นี่ครับ อ่าการโยกการทำงานก็ดูลูกชายขับครับคล่องครับ อ่า นะครับ ควันไม่มีครับควันไม่ไหลไม่ไอครับ แห้งแห้งภาษาโคราชครับ เนี่ยครับนี่ปากคอไอเสียนี่ แตกดีครับ นี่ครับ ใบมีด เกี่ยวล้อฟันดิน เออและ อย่างนั้นแหละ ดูกีตาร์ครับอ่าเดี๋ยวดูกันสักประมาณ ว่าจะมีอาการอะไรไหมครับ ตอนนี้ก็ ตีปากขุดเล่นไปทั่วแล้วครับผมใช้ได้ครับผ่านครับ ไม่มีสะดุดไม่มีรั่วมีซึมครับผม มีรั่วมีซึมก็เก็บงานให้คือเราเลยครับ นู่นครับ ไว้เกียร์เล่นพุดต้นมุงต้นไม้ครับ เงียบๆครับดูเวลาเดินนะผม นิ่มๆเลยครับ นั่นขวดเอ็มร้อยแตก นิ่มๆครับ ท่านใดสนใจติดต่อมาครับผมศูนย์แปดสองแปดเจ็ดสี่เจ็ดสองห้าศูนย์ครับผม อาจจะเปลี่ยนชื่อ Facebook เป็นช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์นะครับผมเอ้ยชื่อ YouTube ครับ นี่ใช้ถากหญ้าก็ได้ครับไม่ต้องใช้ใบดัน นิ่ม ก็ครับผมช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์พบกันพบกันแค่นี้นะผมสวัสดีครับ